สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับผมพบกับนิรันดร์คนพันเอ็กซ์วันนี้เรามีสาระน่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้แล้วก็มาฝึกคิดพิจารณาไปด้วยกันนะครับ คือเพื่อนๆที่สนใจอยากจะศึกษาเรียนรู้เพื่อสะสมพระเครื่องหรือว่าวัตถุโบราณของเก่านะครับ มันก็เริ่มจากความสนใจใคร่รู้ใช่ไหมครับ สมมุตินะครับสมมุติเราไปเจอวัตถุชิ้นหนึ่ง อย่างชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ เพื่อนๆเห็นแล้วเพื่อนๆคิดว่าอะไรยังไง ใช่ไหมในความเห็นของผมนะครับ เราจะมองว่าเป็นของเล่นก็ได้ เราจะมองว่าเป็น พระก็ได้ ด้านหลังอู้มีตาแผ่นดินด้วยใช่ไหม แล้วข้อมูลที่เราเคยได้ยินมาสมเด็จหลังตาแผ่นดินเป็นพระเก๊ที่มีทุกบ้าน พอเราเห็นเราก็จะไม่ส่องเราก็จะไม่หยิบนะฮะเพราะเราเห็นว่ามันเป็น พระเก๊ที่มีทุกบ้านแต่เราไม่เคยศึกษาไม่เคยที่จะ หยิบมาพิจารณาเปรียบเทียบแล้วก็หาข้อมูลใช่ไหมครับ แล้ว ผลเป็นยังไงผลก็คือว่าเราฟังนะเราฟังเราเชื่อ ว่า สิ่งที่เราได้รับรู้จากการฟังมันคือความจริง แต่เราไม่ได้พิสูจน์นี่ว่า ข้อเท็จจริงมันคืออะไร เพราะอะไรเพราะ เราไม่ได้หยิบกลับมาไม่ได้เอามาพิจารณาไม่ได้เอามาส่องดูเพื่อเปรียบเทียบเพราะเขาบอกว่ามันคือพระเก๊ปั๊บ คุณจะคิดในหัวเลยเขาไม่เล่น ไม่มีมูลค่าซื้อขายไม่ได้ใส่อวดใครโชว์ใครก็ไม่ได้ ใช่ไหมทีนี้ อะไรอีกก็กลายเป็น ของที่ไม่มีคุณค่าไม่มีราคาแล้วไม่มีใครอยากได้ ใช่ไหมพอถึงพอถึงวันหนึ่งเนี่ย มีคนเริ่ม เข้ามาศึกษาได้ข้อมูลเข้ามา แล้วก็มาอธิบายว่ามีพระแบบหนึ่ง ที่สร้างขึ้นมาแล้วมีเนื้อหามวลสารแบบนี้แบบนี้มีตาประทับแบบนี้แบบนี้นะเป็นสัญลักษณ์นะว่าพระชุดนี้ ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ใช่ไหม มันคืออะไรมันคือข้อมูลที่เรา เคยฟัง แต่เราไม่เคยเห็นเพราะทุกคนเนี่ยต่างได้ยิน ได้ยินนิทานที่บอกว่าพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินเป็นพระเก๊ ทีนี้ ถ้ามีคนที่ไม่เชื่อใช่ไหมครับเขาลองเสียเงินซื้อซื้อซื้อเขาเรียกว่าอะไรซื้อของเล่นใช่ไหมเออจ่ายเงินซื้อของเล่นเพราะว่าของมันเนี่ย ถ้าถ้าคุณไปเจอแบบนี้ในสนามใช่ไหม ก็ ไม่ถึงร้อยใช่ไหมอย่างมากก็คือร้อยหนึ่งใช่ไหมชิ้นละร้อยบางทีคุณเหมาหลายๆชิ้นเนี่ยคุณขอต่อก็เหลือห้าสิบบาทสามสิบบาทอะไรเนี่ยคือเห็นไหมคือผมจะจะบอกคุณว่าของทุกอย่างมันมีมูลค่าอยู่ในตัวคุณไม่ต้องไปเที่ยวถามใครหรอกว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ยอย่างนี้เขาเล่นไหมเล่นเท่าไหร่ยังไงเห็นไหมมันอยู่ที่ว่าความพอใจแล้วคนซื้อเนี่ยนะเขาพร้อมที่จะจ่ายในราคาเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าคุณไปเห็นพระอย่างนี้เมื่อห้าปีหรือว่าเมื่อ หกปีที่ผ่านมานะ คุณก็เสียเงิน ยี่สิบสามสิบ อ่ะที่จะซื้อใช่ไหมแต่พอมาวันนี้ เราเริ่มนะเริ่มตื่นตัวเริ่มค้นหาข้อมูล แล้วก็ ค้นพบ อีกข้อมูลหนึ่งว่าพระสมเด็จหลังตราแผ่นดินเป็นพระที่ร้อยตำรวจเอกชาญกระตุกเลิกนะครับและครอบครัวกระตุกเลิกเนี่ยได้มีการสร้าง แต่ที่มาก่อนหน้านั้นคืออะไรยังไงมวลสารพิธีกรรม นะเป็นยังไงยังไงใช่ไหมเออแต่เราไปเจอในหนังสือเราไปเจอคนขายพระที่บอกว่าไม่เล่นไม่นิยมเป็นพระเก๊ อ่ะทีนี้ผมมาพูดถึงองค์นี้แหละ นี่คือ สิ่ง ที่เขาเรียกว่าพระสนาม เมื่อพระสนามกลายมาเป็นพระแท้ เห็นไหมเมื่อพระสนามกลายมาเป็นพระแท้ คุณยังจะเชื่อ หรือคุณจะต้องพิสูจน์ เพราะว่าเราต้องใช้ความจริงความเชื่อไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ความจริงเท่านั้นที่มันสามารถพิสูจน์ได้ถ้าใครเคยมีพระสมเด็จหลังตราแผ่นดินที่เป็นของแท้นะแท้ทันถึงเนี่ยนะสองสี่เก้าห้าหลวงปู่นาคเนี่ย ใช่ไหม คุณเอามาส่อง คุณมาพิจารณาเนื้อพระใช่ไหมอย่างที่บอกนะว่า เนื้อพิมพ์ความเก่า ไม่ใช่มาตรฐาน พระสมเด็จเนี่ยไม่มีมาตรฐาน เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับคุณหยิบก้อนหินมาก้อนหนึ่งเนี่ย มันคือก้อนหินถ้าคุณรู้ว่ามันเป็นก้อนหิน จบใช่ไหมแต่ถ้าคุณอยากจะมีความรู้มากกว่านั้นคุณก็ไปแยกว่านี่มันเป็นหินอะไรมันเป็นหินแกรนิตมันเป็นหินปูนมันเป็นหินชั้นมันเป็นหินอัคนีหรือมันเป็นหินบาซอลใช่ไหมเอออันนั้นแหละมันเป็นความรู้อีกระดับหนึ่ง แต่ทีนี้นี่คือ พระสมเด็จ ใช่ไหมรูปแบบเขาไม่ใช่ชิ้นฟักแต่รูปแบบเขามีลักษณะ แปลกประหลาดใช่ไหมเพราะแปลกประหลาดแบบนี้ไม่คุ้นตาเรา ตีเก๋ซะ ไม่นิยมซะไม่เล่นซะใช่ไหมแต่ถ้าคุณ เคยเห็น พระของวัดระฆังสองสี่เก้าห้าของหลวงปู่นาค ใช่ไหมคุณจะเอาเนื้อหาของเขาเนี่ยมาพิจารณาคุณลองไปเทียบกับพระสมเด็จของวัด ปราสาทบุญญาวาส สอง สองพันห้าร้อยหก ใช่ไหมสองพันห้าร้อยหกมีเนื้อโซนนี้ไหมใช่ไหม คือ ที่ผมอธิบายตอนนี้ก็คือว่า สูตรการผสมเนื้อในแต่ละครกนะ มีอัตราส่วนก็ไม่เท่ากัน บางครกเนี่ยใส่กล้วยน้ำว้าสุกมากเนื้อเขาก็จะออก อีกอย่างหนึ่งออกขาว บางครกเนี่ยใส่ส่วนผสมอย่างอื่นใช่ไหม แก่น้ำมันอย่างเงี้ยผสม ใส่ส่วนผสมที่ทำให้ออกมาสีอย่างเนี้ยเขียวๆอย่างเงี้ย ใช่ไหม เออ เห็นไหมแต่เพื่อนๆถ้าเรามีต้นแบบไง สิ่งที่ผมกำลังบอกเพื่อนๆก็คือว่าการที่จะทำให้พวกเราเรียนรู้ดูพระสมเด็จได้น่ะเราควรจะมีต้นแบบก็คือพระสมเด็จที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย นั่นก็คือของหลวงปู่นาคนะครับของหลวงปู่นาคพระของหลวงปู่นาคเนี่ย นะจะเป็นตัวที่ช่วยให้เพื่อนๆทำความเข้าใจได้ง่ายที่สุด แล้วทีนี้ เมื่อวานพูดถึงแม่พิมพ์ใช่ไหมนี่นี่คือ ลักษณะของ การสร้างแม่พิมพ์ใช่ไหมแม่พิมพ์เนี่ยเขา เกิดจากการเอาพระที่สภาพสมบูรณ์ใช่ไหมมากด พระที่สภาพสมบูรณ์นะครับเอามากด ลงในเนื้อผง อีกทีหนึ่ง นะเออเพื่อจะสร้างแม่พิมพ์ แล้วพอเวลาสร้างพระใหม่เนี่ยใช่ไหม แม่พิมพ์ไม่พอเขาก็จะทำการสร้างแม่พิมพ์อย่างนี้ต่อไปต่อไปเขาเรียกว่าการถอดพิมพ์ และเพื่อนๆสังเกตดูนะว่าแม่พิมพ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ มันมีลักษณะเส้นซุ้มลึกหรือตื้น ใช่ไหม อ่าเพราะว่าลักษณะของเส้นซุ้มลักษณะของชั้น ความลึกของของของแม่พิมพ์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวของการผลิต ใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้ เครื่องมือมันเนี่ยนี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะของเครื่องมือเพราะว่าแม่พิมพ์ไงการสร้างแม่พิมพ์จากการที่ใช้พระต้นแบบเนี่ยไปกดลงในเนื้อผงเพื่อให้เกิดแม่พิมพ์ขึ้นมาเนี่ย เห็นไหม ทำไมเราถึงไม่ค้น ทำไมเราถึงไม่พบแม่พิมพ์พระสมเด็จใช่ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแม่พิมพ์เนี่ยก็คือองค์พระนั่นเอง นะครับ